พี่เย่เอ๋อพี่มาได้ไง
อาสะใภ้สามเป็นยังไงบ้าง
ไม่ต้องห่วงไม่เป็นไรแล้ว
ไม่เป็นไรก็ดี ไม่เป็นไรก็ดี
พี่เย่เอ๋อ ท่านมีเรื่องอยากพูดเหรอ
เปล่าหรอก ไม่มี
ปกติแม่เจ้าเป็นคนสับเพร่าแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่แน่นอน ข้ารู้ว่าเจ้าคิดอะไรอยู่ แต่เมื่อกี้ก่อนนางหลับข้าถามนางแล้ว นางบอกว่า นางไม่ระวังหกล้มเอง
มันผิดปกติ มีลับลมคมใน
นี่เจ้าจะไปนาเหรอ
เออ
ค่อยๆเดินนะ
ได้
อ้าวสะใภ้สามเจ้าเป็นอะไรฮะ
เออเออ เออ
ล้มลงไปได้ยังไง
เออ
ไปกระแทกโดนอะไรนะ
สหายโย่เหิงฉลาดดีนี่
เจ้ามาอยู่นี่ได้ไง ตอนข้ารักษาให้นาง เห็นท้องนางมีรอยขีดข่วนอย่างไม่ตั้งใจ เหมือนกระแทกของแข็งและทิ้งรอยเอาไว้ แต่พ่อม่านเอ๋อบอกว่า อาสะใภ้จางล้มอยู่ข้างๆนา ตอนชาวนาปรับระดับดิน ไม่มีทางทิ้งหินที่เห็นชัดแบบนี้แน่
หรืออาจมีคน จงใจให้เกิดเรื่อง
แม้เมื่อคืนข้าจะสงสัยแต่กลับไม่กล้าสรุป ตอนนี้เห็นเชือกตรงหน้ายิ่งทำให้เดาได้ว่า เชือกนี้นะ คนลงมือคงใช้เพื่อทำให้นางสะดุดล้ม แล้วก็ทิ้งเอาไว้ตรงนี้
สหายโย่เหิง ไม่ไปไขคดีกับทางการน่าเสียดายแย่
แล้วเจ้าล่ะ เจ้าไม่ได้เห็นบาดแผลของนางเหตุใดถึงมา
ถึงไม่เห็นบาดแผลแต่ดูใจคน ก็ดูออกได้เหมือนกัน 2-3 วันก่อนท่านปู่เหลียนอยากยกลูกนางให้ลูกคนโต เพิ่งพูดไปไม่นาน ท่านป้าก็ล้มแล้วแทงลูกเลย ไม่มีทางบังเอิญได้ขนาดนี้แน่ คนตระกูลเหลียนภายนอกดูแล้วความสัมพันธ์ลึกซึ้ง แต่ที่จริงมันไม่ใช่ ที่ข้ามาก็เพราะอยากรู้ ว่าเป็นฝีมือใคร
เจ้ารู้แล้วเหรอว่าฝีมือใคร
มีแค่เชือกเนี่ยไม่พอหรอก มีอยู่คนหนึ่ง ที่ทำให้เรื่องนี้กระจ่างได้